นี่จ้าเสร็จแล้วจ้า เราก็ทำแหนมแบบนี้กันเลย ได้สองห่อแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแหนมนะคะ อันนี้แหนมหนังหมูนะ แหนมหนังหมูเราจะใส่กระเทียม อันนี้เนื้อล้วนๆนะคะ ใส่กระเทียม อันนี้เนื้อประมาณครึ่งโล เกลือประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าสองช้อนชา ใส่แค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะชิม เดี๋ยวเราจะนวดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็กระเทียมที่เราตำเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนวดให้เหนียวๆเลยนะคะ ให้เข้ากันเลยนะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ใครชอบชูรสก็ใส่ได้นะ ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ นี่เราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไป แล้วก็คั้นๆนวดๆนะคะ ตีๆ เนี่ยพอเริ่มเหนียวประมาณนี้นะคะ เหนียวกว่านี้ก็ได้เนาะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะใส่หนังนะคะ ใส่หนังลงไป เริ่มเหนียวแล้วนะคะ หนังที่เราต้มและหั่นไว้นะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็จะนวดอีกทีนะ พอคั้นทุกคั้นทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เขาก็จะเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวประมาณนี้นะคะ เราคั้นไปสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะ แล้วก็ทำเป็นแบบ เอ๊ะพอดีห่อนะคะ นี่ หนึ่งห่อพอดีนะคะ เราก็ทำเป็นก้อนกลมๆไว้ แล้วเราจะห่ออีกทีนึงนะคะ เลย เราจะมาเก็บใบองุ่นนะคะ ไปห่อ แหนม นี่ใบองุ่นใบใหญ่ๆ ห่อแหนมนะคะ เราจะไปทำแหนมหมู เราเลือกเอาใบใหญ่ๆเลย นี่ เอาสักยี่สิบใบพอ มันมีสิบหกอันนะ มาถึงวิธีการห่อนะคะ เราจะ เราไม่มีใบตองนะ พอดีเรามีใบองุ่น เราก็จะห่อด้วยใบองุ่นนะคะ เราจะลองด้วย เอ่อ พลาสติก ใช่แบบนี้นะคะ แหนม อันนี้เราทำกินเองนะ ตอนเราคั้นเราใส่ถุงมือนะ อันนี้เราห่อใส่ถุงมือไม่ถนัดเด้อ แล้วก็ใส่พริกลงไป กระเทียมลงไป นะคะ เดี๋ยวเราก็จะห่อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะห่อแบบนี้ ห่อให้แหนมเขาแบบ ห่อแบบนี้ก่อน แหนมใบองุ่นหอมหอม นี่จ้าเสร็จแล้วจ้า แหนมใบองุ่นของเรา น่ารัก สวยงาม ไม่ต้องงอใบตองเลยจ้า อ่ะ อันนี้เรามาต่อด้วย อ่า ไส้กรอกอีสานนะคะ ไส้กรอกวุ้นเส้น ข้าววุ้นเส้นอีสานนะคะ ไส้กรอกข้าวกับวุ้นเส้น เนื้อหมูติดมันนะคะ ผสมมันไปด้วยเนาะ แล้วก็สามเกลอกระเทียมพริกไทย รากผักชี วุ้นเส้น แล้วก็ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวย ปรุงเครื่องนะคะ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ผงชูรสนิดนึง น้ำตาล โอ้ย ไปแล้วน้ำตาล แล้วก็เกลือ เกลือ น้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะ เราก็จะคั้นส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คั้นส่วนเนื้อก่อนเนาะ ให้มันเข้าเนื้อก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะไปผสมกับข้าวกับวุ้นเส้น พอเข้ากันดีแล้วนะคะ คั้นให้เข้ากันดีแล้ว แล้วก็จะไปชิมรสชาตินะคะ แล้วก็ไปใส่ถ้วยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ไมโครเวฟนะ ชิมดูรสชาติตามชอบเลยนะคะ ชอบรสชาติไหนก็ปรุงตามนั้นเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะชิมดู อันนี้เนื้อแดดเดียวนะคะ วันนี้ทำหลายอย่างเลย นี่ทำเนื้อแดดเดียวไว้ ทอดกิน เดี๋ยวเราจะยัดไส้กรอกนะคะ ไส้เราซื้อมาแล้วเนี่ย ไส้ นี่นะจ๊ะ ไส้ เราจะทำไส้กรอก นี่จ้า เดี๋ยวไปตากแดดเลย วันนี้แดดดี จ้ะ ใส่ไส้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราจะมายัด แหนมของเรา เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกข้าววุ้นเส้นนะคะ แล้วก็จะยัดเข้าไป เอกกลวย กลวยไส้กรอกลืมเอามา ใช้กลวยอันนี้แทน เออได้เหมือนกัน ยัดได้เหมือนกันนะคะ เราจะยัดไปเรื่อยๆนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมามัดอีกที นี่นี่ใส่กรอกอีสานวุ้นเส้นนะจ๊ะ ไม่มีเชือกมัด ไม่มีเชือกมัดแล้วก็แบบ ไอ้นี่เอานะคะ นี่ทำเป็นข้อๆแบบนี้ เชือกลืม ลืมเชือก ไม่มีเชือก แล้วก็ทำเป็นข้อๆ แล้วก็ รอสักสองสามวันนะคะ ถึงจะเปรี้ยวเนาะ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็สามารถย่างกินได้เลยนะคะ อร่อยเหมือนกัน ถ้าชอบเปรี้ยวนิดๆก็สองวัน เปรี้ยวมากก็สามวันนะคะ ใส้กรอกวุ้นเส้นอีสาน ไส้กรอกข้าวเนาะ แล้วแต่จะเรียก มันจะมีวุ้นเส้นด้วยข้างในนะคะ มีวุ้นเส้น มีข้าว แล้วก็มี หมู ผสมมัน